สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์ซันนี่ครับ
สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์ไม้ครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ We Fitness สาขาเมเจอร์ปิ่นเกล้าครับ เราสองคนครับจะมาทำ challenge ท่าออกกำลังกาย burpee ครับ
เรามีบล็อก step เพิ่มความท้าทายท่า burpee ของเราเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายใน1 นาทีเราเนี่ย ใครจะได้มากกว่ากัน โอเค มา
ไป
ถ้าพร้อมแล้วครับ 3 2 1 เริ่ม 1 2 3 4ดูนี่ดูนี่4แล้ว 3 2 1โอเค
นักกีฬาเข้าที่ ระวัง ยาวไปน้อง สบายมากหนึ่งผ่าน15 วิผ่านครับ เดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่ง สรุปคะแนนนะครับ1 นาทีครับ น้องไม้ทำได้ 11 ครั้งครับ
ตอนนี้นะครับได้19 ครั้งครับ
สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาร่วม challenge นะครับ แล้วก็มาออกกำลังกายสามารถมาเจอพวกเราได้นะครับ ที่ We Fitness สาขาเมเจอร์ปิ่นเกล้านะครับ แล้วพบกันครับผม